และแน่นอนครับ คลิปที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่ในวันนี้ พวกเขาไม่ได้อยู่กับเราอีกต่อไปครับต่อมาครับก็มีการขยับสับเปลี่ยนครับจน พับ จี ออกกฎมาว่า หนึ่ง สังกัดทำได้แค่ หนึ่ง ทีมครับคุณผู้ชมก็น้องๆเดแบร์ครับบางคนก็กระจัดกระจายไปตามเส้นทางของตัวเอง บางคนก็มีการขยับเขยื้อนมาซ้อมในชุดใหญ่ชุดหลักอย่างเดบูเหมือนกัน พวกเขาการันตีแชมป์โปรลีกอีกแล้วครับผม หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ Daytrade Gaming ผมบอกเลยว่าฝากติดตามน้องๆชุดนี้ต่อไปด้วย จากกลุ่มนักลงทุนสู่เวทีระดับโลกในอุตสาหกรรมทีม e-sport Daytrade Gaming แน่นอนครับว่าทีม e-sport ระดับโลกครับ ถ้าพูดถึง Daytrade Gaming ยังไงคุณผู้ชมก็จะต้องอ๋อแน่นอนครับ เพราะว่าในช่วงยุคปัจจุบันตอนนี้ครับ Daytrade Gaming ใช้คำว่าระดับโลกได้เต็มปากครับผม และแน่นอนครับ คลิปที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่ในวันนี้ พวกเขาไม่ได้อยู่กับเราอีกต่อไปครับ ต้องบอกว่า Daytrade Gaming สิ้นสุดเส้นทางของพวกเขาครับ และผมเชื่อแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่ามีหลาย ๆ คนครับอาจจะยังไม่รู้ประวัติไม่รู้line up ครับว่า Daytrade Gaming ณ ปัจจุบันของพวกเขาตอนนี้ครับผ่านอะไรมาบ้างก่อตั้งมาปีไหน แชมป์แรกเป็นยังไง ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนความทรงจำกันสักเล็กน้อยครับ ถ้าคุณเป็นแฟน Daytrade Gaming คุณต้องดูคลิปนี้ครับ Daytrade Gaming ครับก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบแปด ครับโดยกลุ่มนักลงทุนที่มีใจรักในเกม พับ จี ครับคุณผู้ชม โดย line up ตอนนั้นครับคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นของ Daytrade Gaming ในปี สองพันสิบแปด มี Rubik Julio Microwave First และโค้ชจักรครับ ณ ตอนนั้นครับ story ของเจ้าของครับหรือว่าคุณเบียร์นั่นเองนะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ได้มีการดู MITH แข่ง และเขาก็รู้สึกว่ามันจะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราทำทีมเองแล้วส่งออกในระดับโลกนั่นแหละครับคุณผู้ชมนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆที่ผมเพิ่มเติมให้ละกัน หลังจากนั้นครับก็มีการเปลี่ยน line up มามากมายครับสำหรับ Daytrade Gaming ณตอนนั้นครับ พับ จี ยังไม่มีกฎ หนึ่ง สังกัด สอง ทีมครับทำให้ Daytrade แตกสาขามาเป็น Daybu และ Daybear ก็คือหมีกับกระทิงนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็เป็นสัญลักษณ์ของการเทรดหุ้นครับกระทิงก็คือหุ้นขึ้นหมีก็คือหุ้นลง นี่ก็เป็นรูปแบบของ Daytrade Gaming ที่ทำมาตั้งแต่ต้น เพราะว่าพวกเขามาจากกลุ่มนักลงทุนนั่นเองครับ ไปกันที่ Daytrade หมีหรือว่า Daybear กันก่อนครับ ณตอนนั้นนะคุณผู้ชมก็จะมีเซเลโนนะครับเอ็ดดี้โคเน็กซี่ตองเคซิกแซกนั่นเองคุณหน้าคุณตากันไหมครับอ๋อวานโนติก้าอีกหนึ่งคนแหมคนนี้ลืมไม่ได้เลย นอกจากนั้นครับคุณผู้ชมก็ยังมีอีกเยอะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแจนคูรอฟครับมันโถปาโจคองเกอร์ คุณคุ้นกันไหมครับ ณ ตอนนั้นครับก็มาจากโตเกียวสไตรเกอร์นะครับริชวลอบิลครับเมอร์ลินมอร์ครับโอ้โหมีแต่ทีมที่เคยทำและเลิกทำไปแล้วทั้งนั้นเลย ก็ต้องบอกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงมากๆคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกว่านักกีฬานะตอนนั้นณปัจจุบันเนี่ยบางคนอาจจะเลิกไปแล้ว แต่ก็ได้สร้างผลงานไว้ยิ่งใหญ่มากๆเลยณช่วงเวลานั้น และก็น้องๆบางคนยังอยู่อย่างเอ็ดดี้ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนไป อี ดับเบิลยู ซี กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตด้วยครับออกมาครับก็มีการขยับสับเปลี่ยนครับจน พับ จี ออกกฎมาว่า หนึ่ง สังกัดทำได้แค่ หนึ่ง ทีมครับคุณผู้ชมก็น้องๆเดแบร์ครับบางคนก็กระจัดกระจายไปตามเส้นทางของตัวเอง บางคนก็มีการขยับเขยื้อนมาซ้อมในชุดใหญ่ชุดหลักอย่างเดบูเหมือนกัน มีการสับเปลี่ยนกันมากมายครับผ่านห้องซ้อมผ่านทัวร์นาเมนต์เล็ก ๆ ต่างๆ มาพอสมควรครับจนได้จุดที่ลงตัวในปี ส องพันยี่สิบ ครับผมในช่วงเริ่มต้นครับ Purple Mood Esport ครับเกิดการเปลี่ยน line up ครับทำให้ Day Trade ชุดหลักครับได้ปู่ชิลเข้ามาเป็น ไอ จี แอล หลังจากนั้นครับมีการสมทบจาก Flash และนูรินครับที่ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงณตอนนั้นเลยครับคา เก้าสิบแปด ของนูรินนี่คือใครมองก็ว่าโปรแกรมโกงแน่นอนครับนูรินนอกนั้นยังไม่พอครับยังมีดาวรุ่งพุ่งแรงหนึ่งคนอย่างน้องเรสนั่นเองครับคุณผู้ชมยุคนี้อาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่คุ้นครับแต่ผมบอกเลยว่าตีคู่กับนูรินมาเลยณตอนนั้นครับหลังจากนั้นครับในเดือนกุมภาพันธ์ครับมีการเสริมทัพอย่างเจ้าแมนครับหรือว่าเจ้าแมนโซแฮปปี้เจ้าแมนคนดีคนเดิมที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนึ่งเดือนครับในช่วงประมาณกลางปีครับเจ้าแมนก็ออกจาก Daytrade Gaming ครับคุณผู้ชมแน่นอนเลยครับเป็นเรื่องปกติเลยครับในการหา line up เข้าๆออกๆมันเป็นเรื่องทั่วไปสำหรับตลาดนักกีฬานะหลังจากผ่านการซ้อมผ่านการพูดคุยกันไปหลายๆอย่างมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพอสมควรครับหลายๆตัวผู้เล่นมีการเข้าออกเยอะพอสมควรครับคุณผู้ชมและในช่วงเดือนสิงหาครับคุณผู้ชมเด็กคนนี้ก้าวเข้ามาครับเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงมากซึ่งณปัจจุบันยังอยู่ Daytrade Gaming เบลมอสนั่นเองครับการมาของเบลมอสในครั้งนั้นครับคุณผู้ชมผมก็ไม่คาดคิดผมเชื่อว่าหลายๆคนคงไม่คาดคิดครับว่าณปัจจุบันน้องโม่จะเป็นเสาหลักให้กับ Daytrade Gaming อยู่จนถึงทุกวันนี้ครับและในสิ้นปีครับปี สองพันยี่สิบ ครับเสริมทัพเข้ามาโดยเลลิกครับแน่นอนครับแนวทางการเล่นการเล่นขอบการเล่นเข้าไวการฟาร์มไวออกยึดพื้นที่อะไรหลายๆอย่างครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าปรับเปลี่ยนโครงสร้างไม่ได้เฉพาะ Daytrade Gaming นะปรับเปลี่ยนกันทุกทีมเลยครับทำให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเบลมอสครับออกจากทีมครับคุณผู้ชมและสุดท้ายครับออกไปได้ไม่เท่าไหร่ครับคุณผู้ชมเหมือนจะต้องการความช่วยเหลือจากน้องเบลมอสก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองและกลับมาครั้งที่สองครั้งนี้น้องโม่อยู่ยาวครับผมแต่ก็มีการแลกเปลี่ยนกันไปกับเลลิกที่จะต้องออกไปแทนนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็จะมีน้องไดโน่เข้ามาด้วยแล้วก็ออกไปน้องเรสครับที่จะบอกว่าออกจาก Daytrade ครั้งนี้ก็แขวนเมาส์หายจากวงการไปเลยน่าเสียดายมากผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าใครรู้ว่าน้องเรสติดอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเพราะว่าน้องฝีมือดีมากน่าเสียดายฝีมือจริงยังเด็กอยู่เลยครับหลังจากนั้นครับก็เป็นลัชชี่ครับเข้ามาครับในส่วนของ sub coach นั่นเองนะครับจนสุดท้ายครับเวลามันผ่านไปครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นการมาของธนดลครับเป็นปู่ชิวที่แขวนเมาส์ครับเริ่มที่จะมีการสับเปลี่ยนครับเริ่มจะเป็นไทม์ไลน์นะปัจจุบันคุณผู้ชมนะปัจจุบันน่าจะเริ่มคุ้นกันแล้วนูรินออกไป E Arena นะครับได้ตัวตึงมาเสริมอย่างทิกเกอร์จนเป็น line up ณปัจจุบันนั่นเองครับที่จะมี Flash Ticker เบลมอตและธนดลครับเอาเลยครับนี่ก็เป็นไทม์ไลน์ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมหลายๆคนสับเปลี่ยนออกนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะอย่างที่ผมได้บอกไปแต่มีหนึ่งผู้เล่นที่ต้องบอกว่าใช้คำว่าผู้เล่นได้เลยนะครับนั่นก็คือโค้ชนั่นเองครับเพราะว่าเขาคือหนึ่งในแกนหลักสำคัญอย่างโค้ชจักรพัฒน์นั่นเองครับก็อยู่มาตั้งแต่ต้นเลยครับผลงานชัดเจนเลยครับแถมยังเป็นโค้ชเนชั่นทีมชาติด้วยนะครับจนณสุดท้ายครับเขาก็ได้ออกไป ในส่วนของ Forest ครับเช่นเดียวกันรูรินนะอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ถ้าเหลือ line up เดิมที่อยู่ตั้งแต่แรก ใช้คำว่าน่าจะเป็นน้องเบลมอนกับน้องแฟลชนะครับที่อยู่นานที่สุดแล้วครับเอาละครับถ้าผมตกหล่น line up ใครไปก็ต้องขออภัยด้วย นี่ก็รวบรวมข้อมูลมาที่จะหาได้นะครับผมก็ต้องบอกว่า line up มีการเปลี่ยนเยอะจริงๆอ่ะคุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้ไปกันต่อที่ Achievement ครับสิ่งที่การันตีว่า Daytrade Gaming คือทีมระดับโลกครับเอาละครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าในทัวร์นาเมนต์แรกนะครับของ Daytrade Gaming ก็คือรายการลาบินทาหกสิบสี่ นั่นเองเป็นการ scrim league จบอันดับ สาม นะครับต่อมาที่ Daytrade Gaming Tournament แล้วก็ไล่เรียงขึ้นมาครับอันดับ หก อันดับ ห้า อันดับ สิบสอง เราจะเห็นได้ว่าผลงานของ Daytrade เนี่ยเลขตัวเดียวยังไม่เยอะเหมือนปัจจุบันนะครับแต่ผลงานกราฟค่อนข้างดีเลยคุณผู้ชม แล้วก็ไล่เรียงขึ้นไปเลยครับนี่ต้องบอกว่าโอ้โหสวยงามทั้งนั้นครับและรายการ S Tier แรกของ Daytrade Gaming ครับกับ พี ยู บี จี Continental ครับในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบ ครับเป็น S Tier ครั้งแรกของพวกเขาครับถึงแม้ว่าจะจบอันดับ สิบสี่ ครับแต่ก็เป็นรายการแจ้งเกิดในระดับนานาชาติ ให้คนได้รู้จักเลยครับว่า Daytrade Gaming ตัวแทนจากทีมไทยครับคืออีกหนึ่งทีมที่พร้อมจะเข้ามาลุยในรายการระดับโลกครับแล้วก็ พี ยู บี จี Pro League ครับคุณผู้ชมหรือว่า พี ยู บี จี Thailand Series สองพันยี่สิบ ในเฟสที่ สอง ครับจบอันดับ สี่ เหมือนกันนะ เอาเรื่องจริงครับ ต่อกันที่ S Tier รายการที่ สอง ครับ จบอันดับ แปด ครับ ผลงานก้าวกระโดดแบบเห็นได้ชัดเลยกับ Asia Pacific Series ครั้งที่ หนึ่ง ครับ และก็ต้องบอกว่าในรายการนานาชาติส่งออกเริ่มจะมี Day Trade เกือบทุกรายการแล้วครับ ความแข็งแกร่งของเขายังดำเนินต่อไปครับคุณผู้ชมใน พี ยู บี จี เอ แพค Series สาม ครับ พวกเขาก็มาอีกแล้วครับในรายการ S Tier อีกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สามเนี่ยถึงแม้อันดับจะยังไม่ดีแต่ไม่พลาดสักรายการเอาง่ายๆ เขาเป็นตัวแทนนั่นแหละครับ หลังจากนั้นครับโลกก็ได้รู้จัก Daytrade Gaming ครับที่ต้องบอกว่าไปโชว์ผลงานในระดับโลกครับจบอันดับ สี่ Show Match ของรายการ พี จี ไอ เอส ครับผมและในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับคุณผู้ชมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Daytrade คว้าเงินรางวัลกว่า สี่ ล้านบาท จากรายการ พี จี ไอ เอส ในอันดับที่ สิบสอง กลับบ้านครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นครับเราก็จะเห็นได้ว่าฐานแฟนคลับเยอะขึ้นครับไม่ว่าจะโพสต์อะไรก็ตามแต่ engagement มีการตอบสนองมากขึ้นบ่งบอกว่า Daytrade Gaming กำลังเติบโตทั้งผลงานและก็แฟนคลับครับและรายการ เอ แพค ครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า พวกเขาก็ไม่พลาดครับคุณผู้ชมได้มาหมดเลยกับการเป็นตัวแทน ผมพูดในฐานะนักแข่งเก่าก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ อันนี้คือเก่งแซงทะลุไปเลยครับและประวัติศาสตร์ของ Daytrade Gaming ก็ได้ถูกจารึกครั้งแรกครับในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสอง ครับนั่นก็คือแชมป์ เอ แพค ครั้งแรกของพวกเขาครับคว้าเงินรางวัลไปกว่าเกือบ สาม ล้านครับคุณผู้ชม และก็เป็นแชมป์การันตีความยิ่งใหญ่ครับว่า Daytrade Gaming คือทีมระดับโลกครับ หลังจากนั้นก็มีทัวร์มามากมายครับคุณผู้ชมในสมัยช่วงแรกๆ พับ จี ทัวร์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ลีโอทัวร์ Logitech ทัวร์ Bitkub ของ เอฟ พี เอส Thailand อะไรหลาย ๆ อย่างครับคุณผู้ชม รวมไปถึงทัวร์นาเมนต์หลัก ๆ พวกเขาก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้มากมาย และที่สำคัญคือ line up แน่นไม่เปลี่ยนเลยครับ Pro League สองพั พันยี่สิบสอง พวกเขาก็แชมป์โปรลีกครับคุณผู้ชม รายการ Predator ต่อจากโปรลีกพวกเขาก็แชมป์อีกครับ และแชมป์แรก เอ แปค Daytrade อาจจะแค่ฟลุกหรือเปล่าสำหรับคอมเมนต์ที่ดูๆกันอยู่ ผมบอกเลยว่าถ้าฟลุกจัดให้อีกหนึ่งแชมป์ เอ แปค เลยครับ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนครับคุณผู้ชมของปีเดียวกันเลยนะ ที่ต่อจากแชมป์โปรลีกครับ การันตีแชมป์ เอ แปค ครั้งที่ เจ็ด อีกหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมดาวขึ้นหน้าอกไปเลยฮะ แล้วก็ได้ไปลุย พี จี ซี ครั้งแรกครับคุณผู้ชมในปี สองพันยี่สิบสอง ครับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะจบเลข สอง หลักครับคุณผู้ชม แต่ก็เป็นรายการระดับโลกอย่างเป็นทางการในชื่อ พับ จี Global Championship ครั้งแรกหรือว่า พี จี ซี นั่นแหละครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเอาเรื่องมากๆจริงๆครับสำหรับปีนี้สำหรับผมแล้วครับปี สองพันยี่สิบสอง Daytrade ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆครับอย่างต่ำก็ ห้า แชมป์ ห้า แชมป์ที่เป็นแชมป์ที่รายการยิ่งใหญ่มากๆคุณผู้ชม ก็ไม่แปลกหรอกครับคุณผู้ชมที่คนจะรู้จักมีสปอนเซอร์เข้าหาครับไม่ว่าจะหลายๆเจ้าเจ้าเสื้อผ้าเจ้าแบรนด์ gaming gear อะไรหลายๆอย่างครับก็เหมาะสมที่สุดแล้วเลยครับสำหรับ Daytrade Gaming ในตอนนั้นครับแล้วพอสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบสอง ครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับน่าจะเป็นปีทองของ Daytrade อยู่แล้วครับเฮ้ยพอมันเป็นปีทองเนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่แผ่วแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันจะเป็นแรงกระตุ้นครับคุณผู้ชมให้ทีมอื่นๆก้าวตามขึ้นมาอยากจะประสบความสำเร็จอย่างพวก Daytrade Gaming ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่แล้วทุกอย่างก็ไม่ใช่ครับเปิดปี สองพันยี่สิบสาม ครับพวกเขาการันตีแชมป์โปรลีกอีกแล้วครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นโปรลีกครั้งที่ สาม ของพวกเขาเลยครับ Daytrade Gaming และ พับ จี Global Series ครั้งที่ หนึ่ง ครับและครั้งที่ สอง Daytrade Gaming ก็ไม่พลาดครับพวกเขาเป็นตัวแทนประเทศไทยครับไปลุยในระดับโลกเช่นเดิมครับในปี สองพันยี่สิบสาม ครับผู้ชมก็แทบจะบินทุกรายการเลยครับรวมไปถึง สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับมันจะโหดอะไรต่อเนื่องขนาดนั้นครับคุณผู้ชม อี ดับเบิลยู ซี ครั้งแรกของพวกน้องๆครับแชมป์โปรลีกก็มีเหมือนกันในปี สองพันยี่สิบสี่ คือมันกลายเป็นแชมป์โปรลีกมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับ Daytrade Gaming ไปแล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็ในรอบ Qualify สองพันยี่สิบสี่ ครับของ อี ดับเบิลยู ซี ทัวร์ซาอุดิอาระเบียครับพวกเขาก็จบอันดับหนึ่งด้วยครับในการคัดครับและ อี ดับเบิลยู ซี ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ไปจบอันดับ เจ็ด ครับก็อยู่ในหน้าแรกเลขตัวเดียวด้วยคุณผู้ชมคว้าเงินรางวัลเกือบ สอง ล้านบาทกลับมาอีกแล้วครับและจากความสำเร็จมากมายที่ผมได้พูดถึงไปครับพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่ได้แคนดิเดตครับในการเข้าร่วมเป็นทีม Global Partner Global Partner คืออะไรคือ สิบ ทีมที่ดีที่สุดในโลกของสังกัด พับ จี ครับและ Daytrade ทำได้ครับคุณผู้ชมเป็น Global Partner Team ครับที่ยิงตรงทุกรายการระดับโลกนั่นเองครับคุณผู้ชมผลงานของพวกเขาครับมันเหมาะสมอยู่แล้วครับฐานแฟนคลับรวมถึง value team หลายๆอย่างประกอบกัน เพราะฉะนั้นไม่มีข้อกังขาจริงๆครับสำหรับกระทิงคลั่งครับเอาละครับมาถึงปัจจุบันกันบ้างครับอย่างปี สองพันยี่สิบห้า ครับที่เราได้พูดกันอยู่ตอนนี้ครับเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดครับคุณผู้ชมเสียนูรินไปเสียโค้ชจากไปรัชชี่ step up ขึ้นมาได้ทิกเกอร์มาเสริมทัพที่มีข้อกังขาว่าการมาแทนนูรินไหมจะทำได้ดีหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่โคตรโหดจริงๆคุณผู้ชมขออนุญาตใช้คำนี้เลยครับทิกเกอร์และณปัจจุบันครับคุณผู้ชม line up ของ Daytrade Gaming สี่ยอดขุนพลมือยิงครับทิกเกอร์ธนดลเบลมอสและ Flash นั่นเองครับ พวกเขาการันตี เป็นตัวแทน เอ แปกไป พับ จี Global Series ลุยตรง Power Ranking Team ไปสู่ซาอุดิอาระเบีย มันสุดยอดจริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไร สุดท้ายครับ Daytrade Gaming ครับ ถึงแม้ว่าณปัจจุบันจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่เชื่อเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งสังกัด e-sport ในประวัติศาสตร์แน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะมาในช่วงยุคหลังๆครับคุณผู้ชมใน e-sport อุตสาหกรรมบ้านเราครับ แต่ก็ฝากผลงานระดับโลกไว้เยอะมากมาย ไม่ใช่แค่ พับ จี ด้วยนะคุณผู้ชม เกมอื่นๆ ก็มีชื่อของ Daytrade Gaming ในระดับนานาชาติก็มีมาแล้วครับ แล้วก่อนจบคลิปผมขออนุญาตพูดอะไรสักหน่อยละกันนะครับ เนื่องจากที่ตัวผมเนี่ยก็เป็นในส่วนหนึ่งของ Daytrade Gaming ก็อยากจะขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับที่ก้าวเท้าเข้ามาเลือกที่จะเข้ามารันในวงการ e-sport และก็ทำได้สุดยอดมากๆครับ ขอบคุณที่เป็นแรงผลักดันให้กับเด็กๆ คอยเติมฝัน คอยสร้างกำลังใจให้กับเด็กรุ่นหลัง และก็น้องๆนะปัจจุบันตอนนี้ให้ลุยต่อนะครับ ถือว่ามาส่งได้สุดยอดมากๆ ของปลายทางของ Daytrade Gaming ครับ เอาละครับ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไป Daytrade Gaming ในอนาคตอาจจะกลับมาไหมเชื่อเลยครับว่ามีแฟนๆ รอต้อนรับอย่างแน่นอนนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ผิดพลาดอะไรไปตกหล่นรายการไหน หรืออาจจะพูดรวบรัดไปก็ไม่อยากจะให้คลิปมันยาวเกินไป หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ Daytrade Gaming ผมบอกเลยว่าฝากติดตามน้องๆชุดนี้ต่อไปด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ